ฮัลโหล มาทำอะไรกันครับ มาทำอะไรกันครับ
มาเล่นลานน้ำพุ
อะไรนะ
ลานน้ำพุ
มาเล่นน้ำพุนะ แล้วตอนนี้อ่ะ อยู่ที่ไหน
อยู่ที่เอเชีย
อีเกียเหรอ รออะไรอยู่
รอไอศกรีม
รอไอติม และนี่คือใคร
มี
เจมี่ เจมี่ say hi
บอกมือบอกมือ
Hi พร้อมมาก เดี๋ยวเราเติมพลังกันนิดนึงแล้วเราไปเล่นน้ำพุกันเนาะ
ขอกินไอติมแค่แป๊บนึง
โอเค
อันนี้ให้ป๊าป๊าเหรอ
ก่อนไปออกกำลังกายเนาะเนาะเนาะเที่ยวฟรีดีจัง เย้ โอ้โห
แบบพลังดูด เย็นด้วยเย็น
ไปเล่นนะ
ก่อนไปเล่นเล่นไปมือ
ทำอะไรก่อน ก่อนไปเล่นทำอะไรก่อน
ซับสไครต์ก่อน
กด subscribe ให้ก่อนนะครับ
จะไปเล่นแล้วนะ
จะไปเล่นแล้วนะ ไปเลย ลุย ลุย ลุยเข้าไปเลย เอ้ยกล้าๆหน่อย
ฟังแล้วกัน
ถอดหน้ากากก็ได้ลูกมา เอาไปดูดูดู เอาไปเลย ไปเลยพร้อม เฮ้ย ดูดูดู ดูเจมี่วิ่งไม่รอใครเลย นั่นดูเจมี่วิ่งไม่รอใครเลยยู โอ้โหวิ่งกันใหญ่เลย นี่น้ำพุก็กระเด็นใส่แม่แล้วเนี่ย ไม่สนใจแม่เลย แบบบอกเลยมีเพื่อน เก็บบรรยากาศให้ดูนะคะ นี่ดูสิ จริงๆมันก็เรียบง่ายมากเลยนะ แค่มีน้ำพุเนี่ย น้ำพุเต้นระบำหรือเปล่า แล้วก็บรรยากาศก็จะเป็นสวนเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะ คือ วันนี้เรามาเนี่ย ก่อนมาถึงก็คือฝนตกมันก็เลยดูว่าไม่มีแดดเลยนะคะ ก็ร่มรื่นมากเลยนี่ มีที่นั่งให้ผู้ปกครองด้วย ท่านแม่ทัพท่านแม่ทัพ ใช่สงครามไปแล้วหนึ่ง
ไม่มีตรง
เฮ้ยหายไปแล้วลูก หายไปแล้วน้องวิน หายไปไหน มายังมายัง ว้ายตกใจ
โดดเลยโดดโดดโดด ไปเจ้า
ยาว ยาว ตอนนี้เริ่มมีคนมาประปรายแล้วนะคะ เห็นไหมก็ดูคึกคักขึ้นเลยนะ หม่าม้า happy มากเลย ลูกชอบอ่ะ ได้เพื่อนใหม่ด้วย <laughs> หม่าม้าเปียกเลย <laughs> หม่าม้าเปียกเลย โอ้ยวันนี้ขอบคุณพี่คอปเตอร์เนาะอุตส่าห์มาเล่นกับน้องวินเนาะ
ขอบคุณครับเร็วขอบคุณครับคุณมา
ขอบคุณครับหล่อๆโอเค
ไป
สนุกไหมโย
บ๊ายบาย
โอ้ เลิกเล่นยังลูก
ยัง
ยังอีกเหรอ แต่หนาวแล้วนะ
แต่กูล่ะกูเสร็จยัง
ยังไม่เข็ดเหรอ ไม่เข็ดใช่ไหม ไม่เข็ดใช่ไหม พอแล้วเนาะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปเดินดูตรงนู้นนะว่ามีของเล่นอะไรเนาะถูกปะโอเคค่ะ บอกเพื่อนๆสิ เราจะพาไปดูอะไรกัน
เราจะพาไปดูสไลเดอร์
โอเคค่ะ
นี่สไลเดอร์
ก็พาน้องหมามาเดินได้เห็นไหม เหมือนเป็นชุมชนเล็กๆนะน่ารักดีนะดูสิ เฮ้ยคือดีนะ มันเป็นยางแบบพื้นนุ่มๆอ่ะพื้นยางสำหรับเด็กอ่ะ ไอ้ก็สุดเท้าอยู่นะเอาไปไปปีนเลย ปีนขึ้นไปเลยก็ เฮ้ยเอาเท้าสิไหน เออเอาไปเอา
ให้มาช่วย
ไม่ต้องให้ออกมาช่วยหรอกอยู่ปีนขึ้นไปอย่าอยู่เกาะพยายามเข้า try one two three อ่ะเอาเท้าไว้ตรงนี้สิอยู่เอาเท้าไว้ตรงนี้อ่ะแล้วก็หาที่ไปที่ลูกอ่ะ เออหาที่ไปเอาพยายามเข้ามาดันก้น โอเคขึ้นไป ว้าย <laughs> ตกใจ ตกใจ เอาไปเกาะดีๆเกาะดีๆอยู่ตัวอยู่ลื่นนะลูก อ่ะไหนสไลด์สิได้ไหมลูกลื่นไหม
ลองสไลด์ดู
ลองดูสิ ลื่นปื๊ดเลย
ลื่นไปลื่นไป
เธอลื่นปื๊ดเลย
โอ้
ส่วนตรงนี้คือทางเดินนะคะเพื่อที่จะเชื่อมกับสกายวอล์กไปยังลานจอดรถ ตรงนู้น คือเดินมามันเหมือนไกลนะแต่เดินมานิดเดียวนะเพลินๆถึงแล้ว คือดีมากเลยสวนเขาดีมากเลยแล้วก็นี่เห็นไหมมีที่นั่งเอาไว้ทำกิจกรรมกันนั่งพักนั่งผ่อนกันชิลๆจะเล่นอันนี้อยู่เล่นได้เหรอลูก
เล่น ได้
เอาไปลองดู ลองดูลองดู
ดูคนเดียวที่อยาก
ไม่มาม่าไม่เล่นอยู่ระวังลื่นนะ
เล่นมาก็
เอาไปเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป
แค่ครั้งเดียว
ไปเดินขึ้นไปลูก
ก็หลายครั้งอยู่
มาม่ากลัวลูกจะแบบ
ไม่มา
โอเคมาม่ารอรับตรงนี้นะ เออยูเบรกไม่เป็นอ่ะยูเบรกเป็นป่ะ
ไม่
เออก้นจ้ำเบ้าเลยเจ็บไหม
ลื่น
ลื่นปื๊ดเลย มาม่าว่าแล้วยูเบรกไม่เป็น
จะขออีก
อ่ะขออีกทีเหรอโอเคมาม่าช่วยเบรกนะ
อีกที
เร็วมากป๊า
เร็วจัง
นี่อย่างนี้ดีมันไม่ฝืด
สนุกสนุกแต่ว่า
สนุก แต่จริงๆตรงนี้มันควรจะเป็นทราย
มาอยู่กันนะ
เฮ้ย ยูเวน
อะไรอ่ะมา
เดี๋ยวชวนเจนนี่ไปเดินตรงนู้นดีกว่าไหมล่ะ
ดูเด็กเล่นตรงเนี้ย นะนี่จะอยู่ในอากาศ
ไปเดินดูตรงนู้นดีกว่าไปมาม่าอยากรู้ตรงนั้นเป็นเขาวงกต
ได้ โอเค
โอเคไปเขาวงกตชวนเจมี่ไปดูเขาวงกตไหม
เราไปเดินเขา เจมี่ไปเดินเขามันก่อนกันไหม
เดี๋ยวเจมี่ตามไปครับเจมี่กำลังขึ้นทางวนอยู่
โอเคไป
ไปเขามันก่อนกันนะ
โอเค ไปทางไหนนี่ไปทางนี้เลยฟ้าตรงนี้นี่นี่ตรงนี้มาม่าว่า
ก็ไปไหนเนี่ย
ใช่ นี่ มาม่าเพิ่งดูออกดูใกล้ๆอ่ะไม่รู้ว่ารูปอะไรใครทายออกว่ารูปอะไร รูปหมีปั่นจักรยาน <laughs> โอ้ยมาม่าไม่รู้ เฮ้ยคือมันดีมากเลยนะที่เนี่ยอยากให้ทุกคนนะถ้าเผื่อมีใครว่างๆไม่รู้จะไปไหนนะพาลูกมานะมันเหมือนมันก็ครบอะนะ
มันนี่ไง
ใช่นี่ไงอันนี้เป็นทางปั่นจักรยาน แล้วเขาก็มีต้นไม้ให้ชมสองข้างทางอายุปั่นจักรยาน1 2 3ปั่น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 เฮ้ยปั่นจักรยาน เฮ้ย เหนื่อย อ๋อคาดว่ามันจะเดินแล้วก็วนไปแล้วก็จนไปสุดนู่นนี่ไงอันนี้คือสกายวอล์กที่เราพูดถึงนะแล้วมันก็จะเชื่อมไปในตัวห้างแล้วก็ ไปตรงลานจอดรถตรงนู่น นี่ไงเห็นไหมมีน้องหมามาเดินเล่นด้วย Hello น้องหมา hello สิลูก <laughs> ปั่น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  ทำไมต้องปั่นแซงออกมาด้วยอย่าไม่เข้าใจ เอาไปเร็วปั่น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  ดูมี snail ด้วยนะเห็นไหมหอยทาก
ไม่
เฮ้ยคือมันได้รอบแบบ ได้เหงื่ออยู่นะไม่ใช่รอบเล็กๆนะพื้นที่แค่นี้เขาก็ทำให้วิ่งนะ ปั่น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  ไปเปลี่ยนเสื้อกัน แล้วเดี๋ยวมาม่าจะพามาใหม่มาม่าสัญญาโอเคไหมไม่ตอนนี้มันเลยเวลามาเยอะแล้ว โอเคไหม แล้วมาม่าจะพามาใหม่มาม่ารักษาสัญญาโอเคโอเคโอเคไว้เราชวนทาร่ามาด้วยดีไหมชวนเด็กแก๊งมาดีไหม อ่าฮะแล้วเราจะได้มีเพื่อนเล่นไงโอเค โอเค โอเคงั้นไปเปลี่ยนเสื้อกัน
มาม่า
หิวยัง หิวยังลูกหิวยังคะ หิวแล้วนะไป ทางไหนอะยูพาหมาม่าไปได้ไหม พี่ขึ้นทางนี้เหรอ พี่ขึ้นทางนี้เหรอ เออ
ขอ subscribe หน่อยค่ะ บ๊ายบาย